คุณจิตทวีคะ เพราะอะไรคุณจิตทวีถึงมาอยู่ที่นี่คะ พอจะรู้เหตุผลไหมคะ
รู้ว่าตัวเองมีภาวะซึมเศร้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังรักษาอยู่กับแพทย์ค่ะ ทำตามคำแนะนำของแพทย์อยู่ค่ะ
แล้วภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
น่าจะเกิดจากความกดดันค่ะ แล้วก็ความเครียดค่ะ จากเรื่องเรียนค่ะ แล้วก็จากความคาดหวังของครอบครัวค่ะ
แล้วคุณจิตทวีมีวิธีการจัดการความเครียดยังไงบ้างคะ
ก็จะ ปรับเรื่องความคิดค่ะ แล้วก็อะไรที่ปล่อยวางได้ก็จะปล่อยวางค่ะ แล้วก็พยายามทำตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ เช่นเรื่องการรับประทานยาหรือว่าการมาตรวจตามนัดค่ะ
เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะคะคุณจิตทวี แล้วมีอะไรที่พอจะทำให้คุณจิตทวีรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ
รู้สึกดีแล้วค่ะ เรื่องมีคนมาเข้าใจแล้วค่ะ หรือว่ามีคนมารับฟังเราเหมือนเราได้ระบายออกไปค่ะ แล้วก็เรื่องพฤติกรรม เรื่องการรับประทานอาหารค่ะ เรื่องการพักผ่อนค่ะ มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ อาการดีขึ้น
เก่งมากๆเลยนะคะคุณจิตทวี หลังจากนี้หากมีอะไรไม่สบายใจสามารถปรึกษาดิฉันได้ตลอดนะคะ
ค่ะ
การแปลผล ผู้ป่วยมีความรู้จักตนเองดีมาก มีแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม เช่น พยายามปล่อยวางหรือไม่คิดมาก